สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society วันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ และในช่วงแรกของเราค่ะ กับช่วง Siam Society ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Siam Society สัปดาห์นี้ เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคนที่ชื่นชอบเสียงดนตรีมาฝากกันครับ กับงาน A D A Fest on the Beach ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ Triple Tree Beach Resort จังหวัดเพชรบุรี งานนี้ยกขบวนความสนุกแบบจัดเต็มมาไว้ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของชายหาด และอากาศเขาลมหนาว ยี่สิบ องศา ให้ทุกคนได้สัมผัสและรับชมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเที่ยงคืน อาทิ สิบ ศิลปินชั้นนำ กิจกรรมแฟนมิทติ้งสุด exclusive โชว์จากดีเจสาวสุดแซ่บขบวนพาเหรดศิลปิน และจุดถ่ายรูปเช็คอินฟินๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายจากแอดดา
เธอนะช่วยบอกที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ขอเสียงน้ำฟ้าหน่อยนะ
สุดยอดเลยครับผม ผมมาตั้งแต่เย็น
มาดูมาดู
ผมได้มาดูน้องๆศิลปิน โบวี่พันซี่พันหลายๆวงพันทำไทยพัน พันสัน อิงค์วรันธรเมื่อกี้นี้
ก่อนเราหน่อย
ตื่นตื่นเต้นนิดนึงครับ เพราะว่าตอนแรกอิงนึกว่าจะมาไม่ทัน
อ่าอ่าตอนแรก
เกือบเกือบจะแลก
แลก
ได้แลกเวลา
แต่ว่าคนดูแบบน่ารักมากนะ ไม่ไปไหนเลยอ่ะสุดมาก
แล้ววันนี้ดีมากเลยนะครับ อากาศวันนี้เป็นใจสุดๆวันนี้อากาศดีมากๆ ใครไม่ได้มาเนี่ยเสียใจจริงๆเลย เสียดายแทน
พี่เคนเป็นไงบ้างครับพี่
เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ฮะ
มันมากทั้งคนทั้งบรรยากาศอากาศนะครับ สนุกมากครับ
ได้ได้มีโอกาสได้เดินดูรอบๆงานด้วยนะครับ จัดได้ดีเลย ถือว่าเป็นปีแรกที่แบบประสบความสำเร็จมากครับ
ปีถัดไปก็ต้องเป็นวงซิลอีกแน่นอนสิครับเพราะมันคลิกกันขนาดนี้
ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ได้มาเล่นก็ต้องมาเที่ยวงานนะครับ
ถ้าไม่ได้มาก็น้อยใจเหมือนกัน
โอ้โห
งานดีขนาดนี้
แก่แก่แล้วด้วย
ออกลูกน้อยใจเลย
น้อยใจ
งานดีมากครับ ก็เรียกว่าถ้ามีโอกาส ขอให้ได้ซิลเป็นส่วนหนึ่งของในงานอีกนะครับผม
อย่างไรก็ตามแม้งานนี้จะจบลงไปแล้ว แต่ความสนุกของ A D A Fest on the Beach ยังไม่สิ้นสุด สามารถติดตามรายละเอียดของความสนุกครั้งถัดไปได้ที่ Facebook และ Instagram A D A Fest on the Beach ครับ
ได้เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าทั้งมีสาระแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยล่ะค่ะผู้ชมค่ะ ในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
องค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.เปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงเพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้สร้างความมั่นคงให้พี่น้องเกษตรกรโดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยงปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงณบริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ให้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงสินค้าทางการเกษตรในรูปแบบศูนย์แสดงสินค้าเป็นการสร้างช่องทางการจำหน่ายเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงได้อย่างรวดเร็วพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงโดยอตก.ที่จัดขึ้นจำนวนสองครั้งครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เราทุ่มเทในการผลิตแล้วก็ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็ เพิ่มคุณภาพนะครับสินค้าเกษตรเพื่อให้ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ปัญหาอย่างหนึ่งของสินค้าเกษตรบ้านเราที่เราได้ส่งเสริมให้มีการผลิตนะครับก็คือเรื่องของการแสวงหาสถานที่ในการจำหน่ายนะครับแล้วก็ช่องทางทางการตลาดซึ่งอตก.เป็นรัฐวิสาหกิจที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีหน้าที่เรื่องของการจัดหาตลาดนะครับแล้วก็จัดทำตลาดในการขายสินค้าเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเราก็ได้เริ่มนะครับทำการปรับปรุงอาคารนะครับเพื่อเป็นศูนย์แสดงสินค้าเกษตรคุณภาพสูงที่ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับจาก หน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยกรมผลิตต่างๆนะครับในหน่วยงานพี่น้องเราในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็เป็นช่องทางนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เอาสินค้าเกษตรนะครับที่มีความโดดเด่นและมีความหลากหลายเข้ามาจำหน่ายให้ถึงมือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ได้ส่งเสริมให้เกิดการตลาดนะครับให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับสินค้าภายในอตก.เราด้วยครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถติดต่อนะครับแล้วก็แสดงความจำนงนะครับในการที่จะเอาสินค้าเข้ามาขายในพื้นที่ของอตก.ได้เสมอเลยนะครับ โดยผ่านช่องทางที่หนึ่งนะครับก็คือเราใช้เว็บไซต์ของอตก.เองนะครับเข้ามาฝากข้อความมาที่เว็บไซต์ของอตก.ก็ได้นะครับหรือว่า walk in เข้ามาติดต่อนะครับกับเจ้าหน้าที่ของอตก.นะครับที่ สำนักงานองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรถนนจตุจักรแห่งถนนกำแพงเพชรแห่งนี้นะครับใน channel ต่อมาครับ กระทรวงเกษตรกรเรามี สำนักงานสาขานะครับให้บริการประชาชนนะครับเราเรียกว่าศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชนะครับซึ่งมีผู้แทนอยู่ในทุกจังหวัดนะครับแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วก็เกษตรจังหวัดนะครับ ที่ท่านอยู่ในพื้นที่นะครับทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับท่านสามารถติดต่อประสานงานผ่านพี่น้องเครือข่ายนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เลยครับ
ในช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามอัปเดต ช่วงนี้จะมีกิจกรรมและงานอีเวนต์ดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตเริ่มข่าวแรกไปกันที่บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผนึกกำลังพันธมิตรภาครัฐเอกชนชั้นนำสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ CentralWorld Bangkok Countdown สอง สองพันยี่สิบห้า The Original ณ CentralWorld แลนด์มาร์คระดับโลกหนึ่งเดียวใจกลางกรุงเทพ Times Square of Asia โดยมีโมเมนต์เขาดาวครั้งแรกของโลกที่ร่วมกับ Digital Art Toy มันแบบ Non-Stop กับ line up ศิลปินตัวท็อปกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต อาทิ พี พี บิลกิน นนทนนท์ เจและ เอ็กซ์ ไอ Paris Bus Proxy ซีนูนิว Pixie โฟร์ อีฟ โชว์พิเศษจาก Central World Countdown Angels นำโดยฟรีนเบกกี้และหลิงออม รวมทั้งการปรากฏตัวครั้งแรกบนเวทีเขาดาวของโอปอลสุชาตา Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ตอกย้ำความเป็น World Entertainment Countdown อันดับหนึ่งตลอดกาลต่อเนื่องกว่า สอง ทศวรรษ ด้วยการพาผู้คนนับแสน ร่วมบันทึกวินาทีประวัติศาสตร์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางบรรยากาศสุดยิ่งใหญ่ พลุกว่า หนึ่งหมื่น นัด ประสาน Message to the World ผ่านจอพาโนรามิกใหญ่ที่สุดในโลก
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้งพูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันนาที ยังมองหาที่เธอนะอยู่ต่อเพียงใจฉันเป็น
ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับก็กราบขอบคุณเซ็นทรัลพัฒนานะครับที่จัดการเขาน์ดาวน์มาอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับเราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจาก กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาแล้วก็ภาคเอกชนภาครัฐนะครับทางสถานีตำรวจทุกๆสถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็อยากที่จะมาดังนั้นเนี่ยในการจุดประกายในเรื่องของเขาดาวน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การจัดงานเทศกาลเขาดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งก็จะส่งอานิสงส์ไปถึงปีหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นปีตามนโยบายของรัฐบาลก็คือปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีหน้าก็ถือว่าจะเป็น New High ในทุกๆตลาดที่จะกลับมายังประเทศไทยค่ะ
อย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านผู้ว่าเรียนนะครับเอ่อเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะฮะก็เป็นถือเป็นแลนด์มาร์คเขาดาวน์อันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะฮะเราทำกับ Art Toy เป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปินเอ่อเอ่อศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็น stepping stone ของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจาก Central World แล้วเนี่ยเอ่อเราทำ สิบเจ็ด ที่ร่วมกับทางภาครัฐ แล้วก็เอ่อทางทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับ
คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเขาดาวครั้งแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Art Toy เนี่ยเราเอา Art Toy เข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่ Central World เนี่ยเวที สถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทางการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ
ก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปัง ปีที่เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ไปต่อกันที่ เอ็น ที Present Mega Countdown สองพันยี่สิบห้า คอนเสิร์ต Countdown ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพฝั่งตะวันออกบนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร งานที่ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญในช่วงปีใหม่ของคนรักดนตรี และคนที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร โดยในปีนี้มาในคอนเซปต์ A Sonic Journey into Mega Pop City พาผู้เข้าร่วมงานดื่มด่ำไปกับมหานครแห่งแสง สีและเสียง โดยการผสมผสานสุดสร้างสรรค์ระหว่างความบันเทิงและงานอาร์ต ถ่ายทอดผ่านบรรยากาศ City Pop ที่ให้ทุกคนได้สนุกและสร้างความทรงจำสุดพิเศษในคืนข้ามปี พร้อมสัมผัสความบันเทิงแบบเต็มอิ่มต่อเนื่องกว่า สิบ ชั่วโมง ณ ศูนย์การค้าเมกาบางนาครับ ปิดท้ายกันที่บริษัท Winner Food Franchise จำกัด โดยดรปริญญา นินรัตนคุณ ผู้บริหารแอปพลิเคชันสัญชาติไทย Food Paying ศูนย์กลางตลาดแฟรนไชส์ Food Delivery สั่งแล้วได้คืน เปิดตัว Food Delivery เอาใจสายเปย์สายกิน มุ่งเน้นคัดสรรเลือกร้านอาหารอร่อยร้านดังร้านเด็ดโดนใจ พร้อมชูโมเดลสั่งแล้วได้คืน เปลี่ยนค่าอาหารให้เกิดรายได้ด้วยตัวคุณเอง กินข้าวแล้วได้ตังค์ พร้อมแนะนำถึงที่มาของคอนเทนต์ออนไลน์ป๋าดันเมนูเด็ด สร้างคอนเทนต์เปิดกลยุทธ์ดันแพลตฟอร์ม Food Paying ให้เป็นที่รู้จัก และรองรับต่อยอดธุรกิจผ่านเครือข่ายออนไลน์ สนุกไปกับการกิน ดึงร้านอาหารเจ้าดังมาทำคอนเทนต์ ผุดโปรเจกต์ส่งเสริมการตลาดที่นี่มีส่วนลด เริ่มต้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถนำเอาส่วนลดร้านแรกไปใช้ต่อร้านที่สองได้ทันที โดยมีป๋องกพลตัวพ่อวงการบันเทิงร่วมการันตีความอร่อย
พอดีทางบริษัทนะครับก็พัฒนาแพลตฟอร์มชื่อว่า Food Paying แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำสื่อสารแอปพลิเคชันยังไง เพราะว่าเราเป็นบริษัทคนไทย แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมครับ ผมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีในการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเมื่อ สาม เดือนที่แล้วปรึกษาพี่ชายนะครับพี่นัตตี้ว่าเอ๊ะเราจะทำ พี อาร์ ยังไงดีก็เลยนึกถึงคนที่คร่ำหวอดในการดันนะครับ มีคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ Key Success ได้ก็คือพี่ป๋องกพลครับ ก็เลยโทรไปหาพี่ป๋องเพราะผมเป็นติ่งพี่ป๋องตั้งแต่เด็กแล้วครับก็บอกพี่ป๋องช่วยดันผมหน่อยเถอะ นะครับผมว่าพี่ป๋องปั้นผมได้ไหม แล้วก็ไปหากันพี่นัตตี้ก็นัดให้นะครับ แล้วก็เราเริ่มต้นทำกันมานะครับ แต่ว่าด้วยพื้นฐานที่พี่ป๋องบอกเสมอว่าทำทุกอย่างต้องมีความสุข แล้วก็เราก็เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ แล้วก็ให้พี่ป๋องเข้ามาช่วยในงานนี้ครับ คนดูจะได้เห็นความสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เห็นคือสาระความรู้ที่ผ่านมานะครับ ในประมาณ สามสิบ อี พี เราไปไปหาเจ้าของร้าน เรามีความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมร้านนี้ขายดี ร้านนี้อร่อย แล้วเขามีกลยุทธ์การตลาดอะไร ผมก็จะมาเล่าเรื่องการตลาดให้ฟัง ว่าพี่ป๋องที่เนี่ยมันต้องใช้ เซเว่น พี นะ ใช้ สี่ ซี นะ ใช้อะไรเงี้ยครับ พี่ป๋องก็จะมาเสริมความสนุก แล้วก็ได้รับความรู้ แล้วก็ได้รับความสนุกความอร่อยประมาณนี้ครับ
รู้สึกสนุกครับเราก็รู้สึกว่าอิ่มอร่อยเวลาที่เราไปแต่ละร้านที่เราไปถ่ายทำรายการกันเนอะก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปครับว่าด้วยความที่รู้จักกับพี่ป๊อปรู้จักกับพี่นัตตี้วันที่น้องๆมาชวนให้มาทำหน้าที่พิธีกรในรายการป๋าดันเมนูเด็ดเนี่ยพอมันเป็นคอนเซปต์รายการที่แบบว่าเน้นความสนุกแล้วก็เน้นทานเน้นกินเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าแค่แค่แค่ชวนเราก็อยากทำแล้วแล้วก็น้องๆก็น่ารักครับทั้งพี่ป๊อปทั้งพี่นัตตี้แล้วก็ทีมงานเขาก็ไปสรรหาร้านที่อร่อยจริงๆนะฮะร้านที่วิวสวยจริงๆแล้วก็ร้านที่เออถ้าเรามีโอกาสมาทานเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราว่างเราอยากจะมาซ้ำกับร้านนั้นอีกจริงๆซึ่งอันนี้ต้องต้องต้องชมทีมงานว่าคัดสรรแต่ละร้านเนี่ยอร่อยทุกร้านครับ
เรามีความตั้งใจครับ จะรวบรวมพันธมิตรร้านอาหารนะครับ ในปีหน้าเนี่ยเราได้พัฒนาแพลตฟอร์มนะครับ ที่เขาเรียกว่าพันธมิตรส่วนลด เราก็อยากจะช่วยให้ร้านอาหารนะครับ ให้แบบเหมือนกับมีคนดัน มีคนแนะนำเพื่อน แล้วก็ให้ส่วนลดซึ่งกันและกัน โดยจะมี Facebook ที่ชื่อว่าที่นี่มีส่วนลดนะครับ เราจะรวบรวมร้านอาหารที่เข้าร่วมในในรายการป๋าดันเมนูเด็ดก็คือเวลาลูกค้าไปทานนะครับ แค่สมัครผ่าน ไลน์ โอ เอ ของ Food Paying ก็ได้ส่วนลดคืนทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สามารถที่จะสะสมโดยการแนะนำเพื่อนให้ไปกินร้านที่เขาร่วมโปรเจกต์ครับ ก็ตอนนี้หลักๆนะครับ ก็จะเป็นช่อง YouTube นะครับ ที่ชื่อว่าป๋าดันเมนูเด็ด แล้วก็ TikTok Facebook อ่า ไอ จี นะครับ รวมถึงทุกโซเชียลที่เราทำทั้งหมดเลยครับ
ก็ในปีหน้าก็อยากจะบอกทุกคนว่าป๋าดันเมนูเด็ดเนี่ยฮะก็จะเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่จะแนะนำร้านอาหารอร่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีการสร้างเพิ่มสีสันด้วยการจะมีน้องๆทั้งน้องผู้ชายน้องผู้หญิงเนี่ยมาช่วยพี่ป๋องพี่ป๊อปเนี่ยร่วมทำรายการด้วยก็คิดว่าภาพที่เห็นข้างหน้าคืออีกหลายร้านเลยที่เราต้องไปตะลุยทานกันซึ่งเชื่อว่าจะเอาร้านอร่อยๆเนี่ยมาฝากผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับ
ได้เห็นบรรยากาศงานอีเวนต์และกิจกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าชมทุกๆงานเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ Siam Society เวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง แปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ